กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ กี่คนแล้ววะ
สองพันแล้วสองพัน
สองพันคนแล้วนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้โอ้โหปลาบปลื้มใจสาธิตยิ่งนัก
นี่เธอดูคลิป
อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับรับรองว่าวันนี้เนี่ยสาธิตจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังแบบหายคิดถึงอย่างแน่นอนกี่คนวะ
ห้าพันแล้ว
ห้าพันคนแล้วนะครับเฮ้ยพร้อมแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะครับ รักสาธิตน้อยๆแต่รักทุกวันก็พอ ไปพบกับผลงานเพลงแรกกันเลยกับเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจ
แอม
ไม่ตายก็จวน
ฉันตัดสินใจแล้วนะ
เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
ฉันจะขายรถ
ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
หยิบไม้ไหมหยิบไม้แล้วคนเบิ่งขึ้นหลายเลยตอนเนี้ย
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวลอย่าปล่อยเธอลอยนวลอย่าปล่อยเธอลอยนวล
โอมาท่านนะ
ละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหม